มาค่ะ มากราบขอพรหลวงพ่อปากแดงไปด้วยกันนะคะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมด้วยครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคน ที่เห็นภาพหลวงพ่อปากแดง ขอพรไปด้วยกัน ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ พรอันใดว่าดีว่าเลิศล้ำในปัตตภี จงดลบันดาลให้เกิดแก่ข้าพเจ้า พร้อมด้วยครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคน นับแต่มื้อนี้วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป สาธุ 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 ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ อุดม Channel นะคะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์ 2462 ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ